สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รวมถึงนักเรียนนะครับที่สนใจศึกษาต่อ ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ดรประสานตันติสนอนะครับรักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการงานวิชาการนะครับจะมาแนะนำหลักสูตรนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับสำหรับนักเรียนเก่าที่จะต้องยืนยันสิทธิ์การศึกษาต่อนะครับ ก่อนอื่นขอเท้าความเรื่องของพื้นฐานของ อ่าการก่อตั้งโรงเรียนนะครับจริงๆแล้วโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยนะครับก่อตั้งมาด้วยปรัชญาว่าความรู้พื้นฐานที่เข้มแข็งเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งในตอนต้นเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นไปด้าน วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดิมเราจะไม่มีแผนการเรียนเลยนะครับเนื่องจากเราจัดหลักสูตรไว้ให้นักเรียนหลักสูตรเดียวนะครับแต่ต่อมานะครับเมื่อแนวคิดทางการจัดการเรียนการสอนเปลี่ยนไปนะครับมีความ นำสมัยเข้ามานะครับมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เข้ามาแล้วเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของความแตกต่างและความหลากหลายของผู้เรียนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันก็ทำให้โรงเรียนของเรามีหลักสูตรมากขึ้นนะครับ ซึ่งหลักสูตรระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของเราตอนนี้ก็คือมีสามหลักสูตรนะครับได้แก่วิทย์คณิตนะครับศิลป์คำนวณแล้วก็หลักสูตรวมว ซึ่งสำหรับนักเรียนเก่าจะมีสิทธิ์เลือกได้แค่วิทย์คณิตหรือศิลป์คำนวณเท่านั้นนะครับส่วนหลักสูตรวมวนั้นทางโรงเรียนไม่ได้เป็น ผู้ตั้งหรือกำหนดนะครับแต่เกิดจากส่วนกลางแต่ว่าโรงเรียนเรานี้เป็นคู่ศูนย์ในการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นการรับสมัครวมวต่างๆนะครับมาจากส่วนกลางทั้งหมดนะครับซึ่งจะได้อธิบายต่อไปนะครับ เรามารู้จักแผนการเรียนแรกกันนะครับแผนการเรียนแรกของเราก็คือแผนการเรียนวิทย์คณิตนะครับซึ่งรายวิชาพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางนะครับโดยเน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อย่างเข้มข้นนะครับรวมถึงวิชาเพิ่มเติมบังคับตามจุดเน้นของโรงเรียนเราก็คือทางด้านเทคโนโลยีและภาษาต่างประเทศนะครับในระดับชั้นม หก เราจะมีวิชาเลือกเสรีเพื่อเสริมทักษะความหลากหลายนะครับตามความสนใจของผู้เรียนนะครับรวมถึงมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อเติมเต็มทักษะชีวิตและสังคม นะครับอันนี้คือภาพรวมของแผนการเรียนวิทย์คณิต ส่วนแผนการเรียนศิลป์คำนวณนะครับในรายวิชาพื้นฐาน นะครับก็เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางเช่นกันแต่จะเน้นที่คณิตศาสตร์นะครับมากขึ้นนะครับรายวิชาเพิ่มเติมบังคับนะครับจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีภาษาต่างประเทศที่มากกว่าแผนวิทย์คณิตรวมถึงเพิ่มวิชาที่เป็นทักษะปฏิบัติการต่างๆนะครับส่วนวิชาเลือกเสรีกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้นทั้งสองแผนการเรียนจะเหมือนกันนะครับ หลักสูตรวมวนะครับ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ตัวชี้วัดก็จะเป็นตามหลักสูตรแกนกลางเช่นกัน แต่เน้นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อย่างเข้มข้น พูดง่ายๆว่านักเรียนวมวเนี่ยเรียนกับโรงเรียนถึงม ห้า ก็เท่า นะครับ เนื้อหาที่จะเรียนถึงม หก แล้ว ส่วนวมวตอนม หก ทำอะไร วมวตอนม หก ก็จะไปเรียนพวกวิชาที่มหาวิทยาลัยเปิดให้นะครับ อาจจะเป็น เอ พี โปรแกรมบ้าง หรือว่า วิชาเพิ่มเติมที่เป็นจุดเน้นของวมวศูนย์มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งมี สอง จุดเน้นก็คือกลุ่มนวัตกรรมชีวภาพทางการแพทย์กับกลุ่มเทคโนโลยีเทคโนโลยีและนวัตกรรมผลผลิตนะครับ ส่วนรายวิชาเลือกเสรีกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนวมวก็มีเหมือนนักเรียนปกติเช่นเดียวกันนะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสำหรับมัธยมศึกษาตอนปลายก็จะมีชุมนุมนะครับที่หลากหลายรวมถึงแนะแนวนะครับเพื่อให้ผู้เรียนค้นพบตัวเองนะครับรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองรู้จักคนอื่นนะครับและอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ทีนี้สองหลักสูตรนะครับระหว่างวิทย์คณิตนะครับกับศิลป์คำนวณต่างกันอย่างไรนะครับวิธีการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็ขออนุญาตเทียบเป็นจำนวนหน่วยกิต นะครับอย่างเช่นในตอนม สี่ ถ้าเราดูนะครับสาระการเรียนรู้พื้นฐานนะครับถ้าเราดูสาระการเรียนรู้พื้นฐาน นะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าทุกวิชาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับทั้งสองแผนการเรียนเรียนเท่ากันหมดทุกรายวิชานะครับยกเว้นนะครับวิทยาศาสตร์นะครับแผนวิทย์คณิตนะครับ จะเรียนนะครับมุ่งเน้นไปทางฟิสิกส์เคมีชีวะถึง สิบสามจุดห้า หน่วยกิตนะครับในขณะที่นะครับแผนการเรียนศิลป์คำนวณนะครับจะเรียนนะครับวิทยาศาสตร์กายภาพวิทยาศาสตร์ชีวภาพเพียงแค่เจ็ดหน่วยกิตเท่านั้นนะครับอันนี้คือสาระการรู้พื้นฐานในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ต่อไปสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับอ่ะสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมจะเห็นว่า นะครับศิลป์คำนวณหรือคณิตอังกฤษเรียนวิทยาศาสตร์มากกว่าแต่วิทยาศาสตร์เพิ่มเติมของศิลป์คำนวณนี้จะเป็นในทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเป็นวิชาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับเรียนภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ แผนวิทย์คณิตเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสองหน่วยกิตศิลป์คำนวณเรียนสี่หน่วยกิตนะครับเรียนภาษาไทยมากกว่าแล้วก็เรียนศิลปะมากกว่านะครับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ต่อไปนะครับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ก็จะเห็นว่าวิชาเพิ่มเติมเท่ากันอีกแล้วยกเว้นสาระวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับแผนวิทย์คณิตจะเรียนถึงสิบสี่หน่วยกิตนะครับในทักษะฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์นะครับในขณะที่ศิลป์คำนวณเรียนวิทยาศาสตร์กายภาพชีวภาพเพียง ห้าจุดห้า หน่วยกิต นะครับนอกนั้นวิชาอื่นเรียนเท่ากัน ในวิชาเพิ่มเติมนะครับศิลป์คำนวณเรียนวิทยาศาสตร์มากกว่าในสาระของคอมพิวเตอร์นะครับเรียนภาษาอังกฤษมากกว่านะครับในม ห้า วิชาเพิ่มเติมของศิลป์คำนวณจะเป็นสังคมนะครับศิลปะแล้วก็พละศึกษาที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าห้องอื่นนะครับอย่างที่บอกก็คือศิลป์คำนวณไม่ใช่ศิลป์อย่างเดียวแต่ว่าเราเน้นทักษะนะครับที่หลากหลาย ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกอันนี้จะเห็นชัดว่าวิทย์คณิตยังต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะอย่างเข้มข้น เก้าจุดห้า หน่วยกิตนะครับในขณะที่ศิลป์คำนวณวิทยาศาสตร์เหลือเพียง ศูนย์จุดห้า หน่วยกิตเท่านั้นนะครับและในวิชาเพิ่มเติมนะครับศิลป์คำนวณจะมีวิชาวิชาเพิ่มเติมทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งเป็นคณิตศาสตร์เชิงประยุกต์กับโปรแกรมนะครับทางคอมพิวเตอร์นะครับมีภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นมานะครับสังคมศึกษาเรียนเท่ากันแล้วก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับศิลป์คำนวณเรียนคอมพิวเตอร์มากกว่านะครับแล้วก็ทั้งสองแผนเลือก วิชาเลือกเสรีเท่ากันนะครับ ทีนี้คำถามที่อาจจะอยู่ในใจ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะครับก็คือว่าแล้วเราจะเลือกแผนการเรียนไหนตัดสินใจอย่างไรดีนะครับจริงๆแล้วนักเรียนโรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยมีโอกาสที่ดีนะครับในการเลือกนะครับเนื่องจากนักเรียนเราจริงๆก็สามารถไปได้ไกลกว่าอยู่กับเรานะครับนักเรียนจะเลือกไปรับทุนพสวทเลือกรับทุนวมวศูนย์อื่นเลือกรับทุนของจุฬาภรณ์หรือจะไปทางสายอินเตอร์หรือว่า English Program แบบเต็มซึ่งตอนนี้โรงเรียนเรายังไม่มีนะครับหลายคนเลือกสอบเทียบต่างประเทศนะครับหลายคนเลือกเบนเข็มไปศึกษาด้วยตัวเองก็มีนะครับจะไปทั้งเอกชนหรือรัฐบาลโรงเรียนเราเปิดกว้างได้หมดแต่ทีนี้ถ้า นะครับนักเรียนยังอยากอยู่กับเราตอนนี้เราก็มีทางเลือกแค่สองทางก็คือวิทย์คณิตกับคณิตอังกฤษเท่านั้นนะครับทีนี้ใครจะเลือกแผนไหนอ่ะนะครับ สำหรับวิทย์คณิตก็คือ จริงๆแล้วก็คืออยากให้เป็นนักเรียนที่สนใจจริงๆหรือว่าตอนนี้ค้นพบแล้วล่ะว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยต้องการนะครับศึกษาต่อในคณะนะครับหรือศึกษาต่อในระดับสูงที่ จำเป็นต้องใช้ฟิสิกส์เคมีแล้วก็ชีววิทยาจริงๆ เช่นคณะแพทยศาสตร์นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์หรือใครจะไป pure sci นะครับอย่างเช่นคณะวิทยาศาสตร์นะครับก็ให้เลือกแผนการเรียนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่า เราเลือกแผนการเรียนวิทย์คณิตแล้วเราจะเก่งนะครับหรือเลิศเลอไปกว่าแผนการเรียนคณิตอังกฤษนะครับสำหรับแผนการเรียนคณิตอังกฤษก็เหมาะกับ นักเรียนที่ตอนนี้ค้นพบตัวเองแล้วว่า ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับก็คือเป็นคณะทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับการบัญชีหรือสนใจศึกษาต่อทางด้านภาษา หรือสนใจปูทางไปสู่การเรียนต่อต่างประเทศในอนาคตนะครับที่ไม่ใช่สายวิทย์ก็สามารถมาเรียนคณิตอังกฤษได้นะครับเพื่อที่เวลาจะไม่สูญเปล่าในการเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะทนเรียนสามปีสุดท้ายแล้วทิ้งไปไม่ใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้ท่านผู้ปกครองกับนักเรียนเนี่ยอยากให้วางแผนกันดีๆพูดคุยร่วมกันนะครับอย่าไปมองว่าวิทย์คณิตเก่งคณิตอังกฤษอ่อนซึ่งความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้นนะครับอยากให้นักเรียนเลือกเรียนหนทางที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ สำหรับนักเรียนปัจจุบันนะครับซึ่งตอนนี้ท่านจะต้องยืนยันสิทธิ์ นะครับนักเรียนปัจจุบันจะต้องยืนยันสิทธิ์ก็ขอให้ทำตามกำหนดการซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านพ้นในเฟสที่หนึ่งคือการชี้แจงแจกเอกสารมาแล้วนะครับก็ขอให้ในช่วง ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง หก ตุลาคม นะครับให้นักเรียนส่งคืนใบแก่ครูที่ปรึกษา นะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง ห้า ตุลาคมนะครับให้นักเรียนส่งคืนใบแก่ครูที่ปรึกษา นะครับหลังจากนั้นครูที่ปรึกษาจะสรุปข้อมูลแล้วก็ส่งต่อมายังผม นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะสรุปข้อมูลเพื่อเตรียมการรับเข้าเพราะฉะนั้น สำหรับ นักเรียนภายนอกนะครับที่ตอนนี้นักเรียนเรียนมสามอยู่โรงเรียนอื่นแต่ว่าอยากจะมา รั้วโรงเรียนมัธยมสาธิตนะครับก็ขอให้ติดตามข่าวการรับสมัครซึ่งนะครับ จะ เริ่มประชาสัมพันธ์ในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับยังไงคอยติดตามข่าวสารนะครับในเว็บไซต์ของโรงเรียนรวมถึงแฟนเพจของโรงเรียนนะครับสำหรับนักเรียนปัจจุบันนะครับนักเรียนสามารถยืนยันสิทธิ์ก่อนได้แล้วสละสิทธิ์ภายหลังถ้าสมมุติว่าในอนาคตนักเรียนไปได้ห้องทุนหรือห้องอื่นๆที่นักเรียนคิดว่าเหมาะสมแก่นักเรียนมากกว่านะครับสำหรับนักเรียนปัจจุบันถ้าใครประสงค์จะสละสิทธิ์นะครับ ให้รับใบสละสิทธิ์ได้ที่คุณกฤชพันธ์หรือพี่ไข่นะครับเลขางานวิชาการที่ห้องสำนักงานนะครับ สำหรับท่านผู้ปกครองหรือนักเรียนท่านใดยัง มีข้อสงสัยหรือต้องการได้รับคำปรึกษา นะครับเกี่ยวกับการเลือกแผนการเรียนนะครับจริงแล้วนักเรียนสามารถคุยเบื้องต้นได้กับครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกท่านในห้องที่นักเรียนสังกัดอยู่นะครับหรือเลือกคุยกับครูแนะแนวนะครับหรือจะมาคุยกับผมในฐานะรองผู้อำนวยการงานวิชาการก็ได้นะครับและท่านผู้ปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด สาม ศูนย์ หก ถึง หนึ่งหนึ่ง นะครับต่องานวิชาการ ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด สาม ศูนย์ หก ถึง หนึ่งหนึ่ง นะครับต่องานวิชาการหรือฝากเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้นะครับเพื่อให้ผมติดต่อกลับนะครับโดยแจ้งว่าขอคำแนะนำเรื่องการเลือกแผนการเรียนหรือเลือกหลักสูตรนะครับสำหรับวันนี้ก็คง ได้นำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ แก่ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้นะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ พูดคุยวางแผนร่วมกันในการเลือกแผนการเรียนเพื่อที่จะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ